ประกันสังคมเตรียมทยอยคืนเงินสูงสุด 900 บาทให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นะครับ โดยขณะนี้มีเพียง 55 จังหวัดเท่านั้นที่จะได้รับการคืนเงิน ผู้ประกันตนอยู่ในจังหวัดไหน ตรวจสอบได้จากคลิปนี้เลยครับ จากกรณีที่ประกันสังคมนะครับได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการและผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์วาตภัยและอุทกภัยนาน 6 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ถึงมีนาคม 2568 เฉพาะพื้นที่ 55 จังหวัดนี้นะครับ ด้วยการปรับลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 33 และมาตรา 39 ซึ่งการปรับลดเงินสมทบประกันสังคมให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นี้นะครับ ในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 33 และนายจ้าง ปรับลดจาก 5% ลงเหลือ 3% ครับ และในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 39 จาก 432 บาท ก็ให้เหลือ 283 บาท และ 55 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบนั้น ได้แก่จังหวัดไหนบ้าง มาดูกันครับ จังหวัดกระบี่ กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ ชุมพร เชียงราย เชียงใหม่ ตรัง ตาก นครนายก นครปฐม นครพนม นครราชสีมา นครศรีธรรมราช นครสวรรค์ น่าน บึงกาฬ ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา พะเยา พังงา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แพร่ ภูเก็ต มหาสารคาม มุกดาหาร แม่ฮ่องสอน ยโสธร ยะลา ร้อยเอ็ด ระยอง ลำปาง ลำพูน เลย สงขลา สตูล สมุทรสาคร สระบุรี สิงห์บุรี สุโขทัย สุราษฎร์ธานี สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อ่างทอง อุดรธานี อุตรดิตถ์ และอุทัยธานีครับ ซึ่งมีรายงานล่าสุดนะครับว่าประกันสังคมนั้นได้เริ่มทยอยเงินส่วนต่างที่จ่ายเกินให้กับผู้ประกันตนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2568 เป็นต้นไปแล้วนะครับ เฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่ได้บอกไปนั้น ทั้งนี้นะครับผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่ต้องลงทะเบียน เพราะนายจ้างต้องเป็นผู้ยื่นเรื่องเท่านั้นนะครับ แต่สถานประกอบการต้องอยู่ใน 55 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัย หรืออุทกภัยตามเงื่อนไขที่ทางประกันสังคมได้กำหนดไว้ ซึ่งระยะเวลาในการได้รับเงินคืนนี้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่นายจ้างยื่นเรื่องด้วยนะครับ ทั้งนี้ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่จ่ายเงินสมทบเกิน จะได้จำนวนเงินที่ได้คืนสูงสุด 900 บาทต่อคน ขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนและฐานเงินที่จ่ายจริงในช่วงเวลานั้นครับ